และอาจารย์คมสันโพคงนั่งอยู่กับผมสดๆตรงนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นปัญหานิดหน่อยเอาสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเมื่อกี้ผมทิ้งท้ายเอาไว้ที่อาจารย์โฟนอินว่าอ้าวถ้าศาลไต่สวนแล้วชี้ว่ากระบวนการนี้ผิดกฎหมายจริงๆ
อืม ครับ
ผลที่เกิดขึ้นก่อนเอาเอาเฉพาะ สามสี่ คนนั้นก่อนเกิดอะไรขึ้น
สามสี่คนนั้นอาจจะยังไม่เกิด แต่เกิดกับคุณทักษิณเลย เพราะต้องเอาคุณทักษิณไปเข้าเรือนจำ
ทำไมอ่ะก็เขาได้รับการจองจำที่โรงพยาบาลตำรวจไปแล้วนี่
น่าจะมันก็ถือว่าเป็นการคือหนึ่งเนี่ยการที่จะไป ยังสถานที่อื่นนอกนอกเรือนจำเนี่ยซึ่งกฎหมายราชทัณฑ์เนี่ยมันกำหนดไว้มันต้องเป็นสถานที่คุมขังที่ถูกกำหนด ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก่อนจะไปถูกสถานที่คุมขังที่ถูกกำหนด ในมาตราสองสิบหกบอกให้ศาลเป็นผู้พิจารณา ว่าจะไปในที่นั้นหรือไม่อย่างไรตามกฎกระทรวง
อ๋อ คือต้องขอ ขอเอาออกและจะเอาออกไปไหนต้องให้ศาลรู้
ใช่ ใช่
ศาลถึงจะบอกว่าได้ไหม
และ อ่าแล้วไปที่ไหนด้วย
อ่า
ใช่ไหมฮะซึ่งไอ้ไปที่ไหนเนี่ยในสองสี่หกก็วางหลักการให้มีกฎกระทรวง ซึ่งไอ้กฎกระทรวงที่ว่ามันก็ออกสมัยคุณพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมมั้งกฎกระทรวงตามมาตราสองสี่หกอ่ะ
ครับ
ครับไม่ใช่กฎกระทรวงที่
คุณสมศักดิ์
ที่ที่คุณสมศักดิ์ไปใช้กับคุณทักษิณ คนละอีกฉบับหนึ่ง ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าใช้อันไหน
เอออ้าวแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เกิดเกิดเขายกเอาของคุณสมศักดิ์เราเราไม่ต้องลงรายละเอียดนะแต่
ครับ
ฉบับคุณสมศักดิ์เป็นคุณกับคุณทักษิณแน่ๆอ้าวเขายกขึ้นมาสู้ได้เหรอ
ใช่ เขายังไม่ได้เลิกไอ้ฉบับนู้นเพราะมันออกโดยกฎหมายคนละฉบับกัน กฎกระทรวงไอ้เรื่องสถานที่ควบคุมตามมาตราสองสี่หกเนี่ยมันออกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อ่า
แต่ของคุณสมศักดิ์เนี่ยมันออกตาม
พรบราชทัณฑ์
พรบราชทัณฑ์แล้วก็ไอ้กฎกระทรวงที่ออกตามพรบราชทัณฑ์ก็ไม่ได้เป็นเลิกกฎกระทรวงฉบับนู้น
เอาผมถามนะเราจะเคยได้ยินตรงนี้เอาให้มันเสร็จนิดเดียว ยกประโยชน์ให้จำเลยเอ้านี่ไงสับสนในกฎหมายก็ยกประโยชน์ให้จำเลยไป
ไม่ไม่ไม่มีสับสนละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตัวจำเลยเนี่ยเป็นผู้ต้องโทษเพราะนั้นตัวจำเลยจะต้องรับโทษตามหมายบังคับของศาล ทีนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะมีหน้าที่ในการปฏิบัติให้เป็นไปตามหมายบังคับของศาลในเรื่องการลงโทษเรื่องนี้นะการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ปฏิบัติตามหมายบังคับของศาลและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษเนี่ย
อ่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องความรับผิดที่จะเกิดขึ้นแต่เมื่อ ปัญหาว่า process กระบวนการไม่ได้ทำตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องถือว่าคุณทักษิณไปอยู่ในสถานที่ที่ศาลไม่ได้อนุญาตให้ไป
ถือว่าฟรีไปหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อ่าก็คือไปนอนเล่นๆที่โรงพยาบาลตำรวจฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
เริ่มนับหนึ่งใหม่
ถูกต้อง
เอาล่ะพอเริ่มนับหนึ่งใหม่ทีนี้เขาจะอ้างว่าป่วยเปื่อยอะไรเดี๋ยวก็ทีนี้
อ่า
มันไม่ง่ายแล้ว
ไม่ง่ายละ
อ่ะ ข้อต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆพอคุณทักษิณสมมุตินะสมมุติเขายังมีโอกาสแก้เกิดต้องกลับไปจริงๆ
ครับ
สามสี่ คนนั้นก็ต้องโดนแน่ๆนายกรัฐมนตรีโดนไหม
ก็ไปว่ากันต่อ เอ่อนายกรัฐมนตรีเนี่ย เท่าที่ผมทราบคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้รับหนังสือร้องให้ดำเนินการเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร
อย่างน้อยสองคนนะคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณแพทองธาร
คุณเศรษฐาคุณแพทองธารแล้วก็มีรัฐมนตรีก็คุณ
คุณทวี
คุณทวีรัฐมนตรียุติธรรมด้วย
อ่า
ครับ สามคนนี้ก็จะมีส่วนที่จะโดนในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับผม
แต่ต้องมีคนไปร้องอย่างนั้นหรือเปล่า
ต้องมีคนไปร้องต้องมีคนไปร้องปปช
อ๋อต้องมีคนไปร้องปปช
ใช่
ว่าสามคนนี้ละเว้น
ครับซึ่งซึ่งถ้าถึงมีศาลมีคำสั่งคุณทักษิณกลับเมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยวคนร้องเต็มเลยเรื่องนี้ มีคนเขาอยากร้องอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อเข้าใจละคือตอนเนี้ยคุณทักษิณเนี่ยชะตากรรมของคุณทักษิณผูกไปถึงอีกอีกเป็นสิบเลยว่าง่ายๆ
ใช่
ทั้งนายกรัฐมนตรีสองคน
ใช่
ทั้งรัฐมนตรียุติธรรม
ใช่
ไอ้ข้าราชการเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเผลอๆพันไปถึงฝ่ายโจทก์คือปปชด้วย
ครับ ก็กระทรวงยุติธรรมก็โดนกันตั้งแต่นั่นนะฮะปลัดลงไปจนถึงผู้บัญชาการเรือนจำแหละ
อาจารย์เชื่อไหมที่พูดมาทั้งหมดนี่คือหลักกฎหมาย ถ้าคุณทักษิณโดนคนเดียว
ครับ
แต่หลายคนบอกว่าไม่มีทางคุณทักษิณตาม ตามประวัติศาสตร์เมืองไทยเลยไม่มีทางแน่ๆอาจารย์ก็เข้าใจประโยคนี้
เข้าใจ
จริงไหม
ก็คงไปทางช่องทางธรรมชาติเลยไม่มีทาง
ที่เหลือลงมาก็ไม่โดน
ไม่ที่เหลือที่เหลือนะยังไม่มีคนร้องไง แต่ถ้าคุณทักษิณไปช่องทางธรรมชาติเนี่ยจะโดนกันหมดทุกคนแหละ
นั่นแปลว่าคนที่ออกมาพูดว่าถ้าคุณจะหนีให้รีบหนีอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์อย่างคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเขาอ่านทะลุอ๋ออาจารย์ด้วยคืออ่านทะลุไปจนหลังหลังการการไต่สวนของศาลแล้ว
ผมด้วย ผมด้วย ใช่ คือ ตอนที่มีคำสั่งศาลเนี่ย ผมก็คำสั่งศาลไปโพสต์ Facebook นะผมก็ยังทิ้งไว้ว่าเออ ถ้าคิดจะถ้าถ้าจะหนีก็ต้องคิดแล้วนะ คือต้องคิดแล้วนะว่าจะอยู่ไม่อยู่เพราะว่าเห็นแนวโน้มที่จะเอ่อ ไม่รอดเนี่ยยาก มีแต่ตัวที่จะ จะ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 โดนอ่ะคือไม่รอดแน่ๆดูอาการแล้วไม่รอดแน่ๆอ่ะ
อืม ฮะแต่ก็ต้องยืนยันอีกทีนี่คือมุมมองทางกฎหมายนะครับ
ใช่ใช่
คนอื่นจะมองทางกฎหมายต่างจากอาจารย์ก็ได้จะมองว่าคุณทักษิณรอดก็ได้ไม่มีปัญหา
ก็ก็ ก็แล้วแต่เขาเพราะสุดท้ายมันอยู่ที่ศาลอยู่แต่ว่าคุณจะตีความกฎหมายยังไงโดยเอ่อโดยโดยหลักความจริงตามข้อกฎหมายที่มีหรือเปล่า
อย่าหาว่าผมเอามือแหย่ปลั๊กไฟเลยอะคุณผู้ชมก็ต้องเห็นคลิป
ใช่ไหม
TikTok อาจารย์ก็ต้องเห็นคลิป TikTok ผู้มีความรู้ทางกฎหมายท่านหนึ่งออกมาโวยวายว่า ใครที่จะเอาทักษิณติดคุกเดี๋ยวมันจะป่วยตายทักษิณไม่ผิดแน่นอนเห็นหรือยังอ่ะเขาก็มองแบบนั้นได้เออเออเออ
เห็นแล้ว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 ก็มีคนเขาวิจารณ์ TikTok นั้นว่าโมฆะบุรุษมาพูด
อุ้ย ไม่ถือเป็นมุมมองที่แตกต่างด้านกฎหมายหรอ
ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างทางกฎหมายแต่ว่ามีคนเขาว่าไปแล้วไง เขาว่าไปแล้วว่าไอ้ที่พูดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในข้อกฎหมายเลย
อ่า
อ่า
คือมันมันมันไม่ตรงกับ press release ที่ศาลให้มาเลยอ่า
ใช่ใช่ก็มันก็ตัดตัดความบางส่วนไปด้วยใน TikTok อันนั้นนะฮะ
ครับ ครับทีนี้ถ้าจะไปถ้าจะไปต้องไปทั้งพ่อและลูกไหมอ้าวหลายคนถาม
คงไปแต่พ่อมั้งลูกอาจจะยังไม่จำเป็น ในความเป็นจริงอ่ะ เพราะลูกยังไม่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีอะไรนี่
เฮ้ย อ้าวแล้วถ้าโดนร้องหนึ่งห้าเจ็ดอ่ะ
อ่าแล้วถามคดีมันจะเริ่มเร็วไหมล่ะมันไม่ได้เร็วอย่างที่คิดนะ
อ๋อเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณทักษิณโดนจริงๆ
ใช่
ไอ้เจ้าหน้าที่พวกนั้นก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าเขาโดนหนึ่งห้าเจ็ดด้วยไหม
ไม่ล่ะฮะจริงๆเขาคงจะร้องรวบไปด้วยกันหมดอะแหละตั้งแต่นายกรัฐมนตรียุติธรรมนายกสองคนแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคงร้องไปในกระบวนการเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ากระบวนการสอบปปชเนี่ยมันไม่ใช่วันรุ่งขึ้นมันขึ้นศาลที่ไหนล่ะ
อ่า ฮะ
มันจะต้องไปสู่กระบวนการสอบของเขา
ฮะ
ใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะใช้เวลาผมว่าเรื่องนี้พอศาลชี้มาแล้วอาจจะเร็วสักเดือนหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ได้หมายว่า ว่านายกต้องไปพร้อมคุณทักษิณ
อ๋อยังยังมีช่วงเวลา
อาอาจจะมีเวลาหายใจอย่างน้อยก็ ผมคิดว่าขี้หมูขี้หมาก็เดือนหนึ่งหรือว่านานนานหน่อย
โถผมนึกว่าเป็นปี
นานหน่อยก็อาจจะหกเดือนหรือปีหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ท่านนายกก็อาจจะไม่มีความผิดก็ได้ใครจะไปรู้
เอ่อก็ก็ก็ได้แต่ดูท่าทางจะยากอยู่เหมือนกันเพราะไปรับหนังสือร้องเรียนเขาแล้วนี่
อ่า อ้าว ฮะ
ใช่ไหมฮะรับมาแล้วแล้วนิ่งเฉยไม่สั่งการอะไร ใช่ไหมฮะ
อ่าก็ต้องก็ต้องเข้าข่ายถูกถูกแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ก็เท่าเข้าข่ายใช่ใช่ คือถึงแม้จะเป็นพ่อเป็นลูกอะแต่โดยสถานะและฐานะเนี่ยมันไม่ใช่ฐานะพ่อกับลูกในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันเป็นฐานะของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมีอำนาจในการบังคับการตามกฎหมายและมีหน้าที่ด้วย ถึงแม้ว่ากรณีที่จำเลยในคดีนี้ จะเป็นพ่อก็ตามแต่โดยหลักการของการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องดำเนินการแต่คุณจะดำเนินการอย่างไรนะคุณก็ต้องแสดงให้ปรากฏ
อืม ฮะ
นะ
นี่อาจารย์ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามองสมการแบบเนี้ย
ครับ
แสดงว่าณขณะนี้ถ้าคุณทักษิณมีอิทธิพลทางความคิดเหนืออ่าต่อคุณแพทองธารจริงๆวินาทีต่อจากนี้ไปการเมืองต้องไม่เหมือนเดิมแล้วสิ
ก็ จะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้คือสมัยก่อนจะบอกคุณทักษิณมีอิทธิพลทางการเมืองต่อคุณแพทองธารแต่ก่อนก็มีเหนือคุณยิ่งลักษณ์นะ เหนือเหนือผู้อื่นเหมือนกันใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าไอ้การที่จะมาควบคุมให้เป็นไปตามความคิดเนี่ย
เอาแต่
นะฮะมันจะยากหน่อยเพราะว่าตัวไม่อยู่ในเมืองไทยถ้าเขาหนีนะจะไม่อยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ในเรือนจำเขาก็จะควบคุมยากหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคมันจะกลับไปซ้ำวันที่คุณทักษิณ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะออกไปดูโอลิมปิก
ใช่สิบเจ็ด สิบแปดปีที่แล้วอ่ะ
เพราะตอนนั้นเขาก็มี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 อิทธิพลทางความคิดต่อรัฐบาลช่วงนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่า
ก็ก็ยังสามารถ control รัฐบาลได้แต่มันจะไม่เหมือนกับอยู่ในในเมืองไทย อยู่ในเมืองไทยเนี่ยบางที อ่าก็เรียกมาสั่งงานอะไรต่ออะไรเนี่ยก็อาจจะทำได้สะดวกมากกว่าที่บินไปหาที่ดูไบหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ ใช่ไหมครับ
ฮะ
อ่าก็ต้องใช้เรื่องโทรศัพท์เป็นหลักละเรื่องการติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักซึ่งอันนั้นเนี่ย คนที่เขาจะเจาะเข้าไปรู้เนี่ยมันมีโอกาสรู้ได้ง่าย เหมือนกัน
อาจารย์มันมีสองกรณีให้เทียบเคียงด้วยตอนนี้นะอ่ะคุณผู้ชมได้เข้าใจแล้วช่วงท้ายอย่างนี้กรณีที่หนึ่งเมื่อวานนี้คุณประยุทธ์ อะไรนะเนสกาแฟเเขาถูกศาลตัดสินจำคุก
อืม ยี่สิบสี่ ปี
อ่าคนก็เลยบอกเฮ้ยหรือว่าเมืองไทยจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่ผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลอาจจะโดนจำคุกก็ได้เป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้ ความจริงถ้าไปมอง คือมองเรื่องยุคเดิมเนี่ยมันเพราะว่า ฝ่ายมีอำนาจเนี่ยจะมีอิทธิพลเหนือกระบวนการยุติธรรม ใช่ไหมฮะเขาคิดกันแบบนั้น เพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมเนี่ย คงไม่ทำอะไรให้เขาไปติดคุกหรือไปทำอะไร แต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือมันก็มีคนติดมาแล้ว ตั้งแต่คุณเปรมชัยก็ติดมาแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันเป็นกระบวนการคันลองของกระบวนการยุติธรรมที่มันมีอยู่
คือเอาง่ายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยครั้งนี้มันไม่น่าจะมีอะไรค้านสายตานะถ้าคุณทักษิณบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ไปเลยถ้าคุณทักษิณผิดก็ผิดไปเลยคงไม่มีอะไรคุมคุมเครือเครือหรอก
มันไม่มาพูดเรื่องผิดเรื่องถูกแล้วครับ เพราะว่าคุณทักษิณถูกชี้แล้วว่าผิด
เออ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 เขาเขาหมายถึงกระบวนการรอบนี้ถ้าถูกก็ถูกไปเลยผิดก็ผิดไปเลยคงไม่มีอะไรคุมคุมเครือเครือหรอก
ใช่ ใช่
อ่าคาใจไม่ได้นะ
ใช่ จบที่ศาลเลยที่เดียว
จบเลยอันนี้คือออกมายังไงต้องจบ
ใช่ <coughs> ใช่ครับ
แต่เช่นกันอาจารย์วันสองวันนี้มันก็มีเรื่องให้แย้งอีกเช่นกันอาจารย์
อืม
ตามคดีไอ้เจ้าฝรั่งอาจารย์คนนั้นไหม
อ๋อ พอลแชมเบอร์ครับ
ศาลออกหมายจับ แต่อัยการไม่ฟ้องคนก็บอกเฮ้ย
มันยังไม่จบ
นี่ไง
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ อัยการน่ะสั่งฟ้อง แต่อธิบดีอัยการน่ะไม่เห็นด้วย
อ่าอ่า
นะฮะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องไปที่ตำรวจอีกรอบหนึ่ง ไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นแย้งกันก็ยังไปที่อัยการสูงสุดอีก เพราะฉะนั้นมันยังไม่จบตอนนี้
แต่คนเขาจับใจความตรงนี้ไงว่าเฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่แน่เสมอไป
มีออกหมายจับแล้วมีการไม่ฟ้องด้วยเหรอ
ยัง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 ไม่สุดท้าย มันเพียงแค่กลางๆกระบวนการเท่านั้นเอง
กลางๆกระบวนการแค่นั้นเอง่
ใช ฮะ ซึ่งหมายความว่า คุณพอลแชมเบอร์ก็ยัง ยังไม่พ้นความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีนะ เพียงแต่ว่าหายใจโล่งมานิดนึง
อ่ะถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแหมด้วย <coughs> เสียดายอาจารย์ไม่ได้มา รู้ว่าคนดูนี่รอเยอะมากนะปั๊บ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 เลยนะเอาสุดท้ายจริงๆสุดท้ายจริง
ครับ
หนีไหม
ถามผมเหรอ
<laughs> ถามอาจารย์แหละหนีไหม
ก็ความจริงเขาก็บอกมาแล้วไงว่าสิบสามจะไม่มา
ให้จับใจความตรงนั้นใช่ไหมผมถึงเอามาเป็นประโยคแรกของรายการวันนี้
ใช่ ผมว่าให้ดูสองจุด จุดที่หนึ่งก็คือ เอ่อ ที่คุณหยัดมาให้ มาให้ ให้สัมภาษณ์แหละ ว่าสิบสามคุณทักษิณจะไม่มา นั่นอันที่หนึ่งนะ อันที่สองก็คือให้ดูผลแพทยสภาวันที่แปด
อ้าวตกลงมีความมีมีความสำคัญแล้วเหรอสำหรับ
ได้ยินว่า ได้ยินว่ามีความเคลื่อนไหวของแพทยสภา นะครับว่า
แต่ก่อนนี้เหมือนผลของแพทยสภาดูเหมือนไม่มีไม่มีน้ำหนักไม่ใช่เหรออาจารย์
จริงๆมันไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีน้ำหนักอะไรเพราะว่าจริงๆข้อกฎหมายมันชี้เรื่องเดียวคือสองสี่หกมาตราสองสี่หกของประมวลกฎหมายวิธีความอาญาว่าขอศาลไหม เพียงแต่ว่ากรณีแพทยสภาเนี่ยเป็นตัวจัดการเรื่องของตัวแพทย์ซึ่งจะทำให้น้ำหนักเรื่องของกระบวนการที่มันไม่ถูกมันหนักขึ้น
ครับ
แต่ว่าถ้าถามเพียงแค่ชี้ข้อกฎหมายแค่ตรงที่ว่าขอขอศาลหรือไม่ขอศาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่ศาลกำหนดหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เพียงพอแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบเฉยๆ
ฮะเพราะฉะนั้นแต่เรายืนยันอีกทีนี่คือมุมมองตามข้อกฎหมาย
แต่ ใช่ซึ่ง
ถ้า
ซึ่งถ้าสององค์กรเนี้ยออกมาอย่างนั้นนะซึ่งแพทยสภาด้วยเนี่ยผมมองรวมรวมก็ไม่ใช่สององค์กรคือคุณมินหยัดพูดมาทนายแล้วก็แพทยสภาชี้เรื่องแพทย์นะแล้วลงโทษเนี่ย
อ่า
ผมว่าคุณทักษิณไม่อยู่
อ่ะแต่เรื่องทั้งหมดนี้จะไม่เกิดเลยถ้าทุกฝ่ายเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ใช่
ทั้งฝั่งของปปชทั้งฝั่งคุณทักษิณทั้งฝั่งใคร
ใช่ใช่
ซึ่งจะเป็นผลดีที่สุดกับทุกฝ่ายเอง
ก็เป็นไปตามครรลองกฎหมายกฎหมายวางไว้แล้วก็เป็นไปตามนั้น
ถูก อ่ามันอาจจะไม่เกิดอะไรเลยก็ได้
นะเมื่อ ใช่แต่แต่ที่ผ่านมาคือมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันถึงได้เกิดเรื่องวันนี้เกิดขึ้น
อ่านะครับอ่ะนี่แหละครับก็คือเรื่องนี้ต้องเคลียร์ประจำวันนี้ผมขอบคุณมากนะอาจารย์ยังอุตส่าห์มานั่งสนทนาสดๆตรงนี้ได้
ครับครับ
<laughs> แล้วคุณผู้ชมจะกลับมาพบกับรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง เจ เค Top News สิบแปด วันนี้ผมและอาจารย์คมสันโพคงลาไปก่อนแต่เชื่อเถอะครับจะได้เห็นอาจารย์อีกทีทีทีก็เดือนหน้า สิบสาม มิถุนายนไปแล้วนะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบ บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ครับ